มันต้องทนทุกข์ทรมาน ไอ้ปากท้องด้วยนะ ลำบากก็ไอ้ปากท้องเนี่ยนะ ไม่กินก็เป็นทุกข์ กินมากก็เป็นทุกข์
เมา
เมาข้าว
อ๋อ
เมาข้าวเมาอาหาร กินมากก็เมาไม่กินก็เมานะ โอ้ มนุษย์เนาะก็พอใจอยู่ นี่นะทุกอย่างนะ นี่เป็นไงเนี่ยนะพิจารณาเป็นธรรมะเอา ดูอะไรเป็นธรรมะเอา พิจารณาเป็นธรรมะเอา ทุกอย่างก็มีของมันในตัวนะก็ชื่อว่าธรรมนะ มีของมันในตัวนั่นแหละ มันเป็นดูที่ไหนเรา ก็ดูเรานี่แหละนะ ไปดูที่อื่นเรา เห็นแล้วก็สร้างเขาหล่อพุทธเจ้าขึ้นมาก็ไม่ต้องทำนั่งดูนี่นะไม่ได้มองไปโน่นนะนั่งดูนี่ ดูแล้วที่มือตัวเองดูที่ใจตัวเองเขาเรียกดูเขาหมุนมาดูใจ ดูท่านนั่งนี่แต่ท่านผมเพ่งเข้ามาที่ใจตัวเองนะ ไม่ไปดูคนอื่น เนี่ยนั่งนี่แหละแต่ถ้าไม่หลับตาท่านนี้แต่เขาหล่อไม่หลับตานี่ แต่ใจมันเพ่งเข้ามานี่ตามเพ่งมาที่ใจ มันดูใจตัวนี้ มันไม่ส่งใจไปนอก ถ้าส่งไปแล้วไปทุกข์นั่นแหละ ทุกข์ก็เกิดจากสมุทัยนั่นเองนะ คำว่าสมุทัยเนี่ยมันคิดว่ามีความสุขคำว่าสมุทัยเนี่ยนะ คนไม่รู้ว่าสมุทัยคืออะไร คือความคิดความปรุงแต่งความอ่านที่มันมีนั่นเรียกว่าสมุทัย คิดแล้วมีความสุขจะได้เงินได้ทองมันคิดเราจะได้รู้ธรรมเห็นธรรมนั่น คิดเราจะรู้ธรรมเห็นธรรมคิดเราจะได้รู้นู่นรู้นี่นั่นจะเรียกว่าเป็นสมุทัยพอคิดมันเป็นทุกข์ นั่นเรียกว่าทุกข์สมุทัย ทีนี้คำว่านิโรธเนี่ย คือหยุดความคิด นะคำว่านิโรธหยุดความคิดให้ได้ นะ คำว่าเมื่อหยุดความคิดได้มันจิตไม่มีทุกข์มันก็เรานิโรธคือมรรคผลเกิดขึ้นคือมันคิดมันไปรู้ไปเห็นนู่นเห็นนี่มันเป็นมรรคผล ถ้าเรียกมรรคผลเลยเนี่ย นะมรรคผล มันเกิดขึ้นให้เรารู้เห็น นั่นเท่าไหร่ อริยสัจทั้งสี่ นั่น ท่านเลยเรียกว่ามรรคมีองค์แปดนะ นี่นะคนไม่เข้าใจนะก็ไปอ่านตำรากันไม่รู้เรื่องนะ คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธคืออะไรนะ ก็ท่องจนขึ้นใจแล้วไม่รู้อะไรคือทุกข์ไม่รู้อะไรสมุทัย ไม่รู้อะไรนิโรธไม่รู้อะไรเป็นมรรค จะว่าองค์แปดไม่รู้อะไรคือองค์แปดนี่แหละ นั่นมันก็ไม่รู้กันนะพูดประจำนะครับองค์แปดเลย เลี้ยงหา อาหารเลี้ยงชีพชอบประกอบไปชีพชอบการงานชอบความเพียรชอบ สติชอบระลึกชอบความตั้งมั่นชอบเนี่ยดำริชอบเนี่ยนะ นี่จะมรรคองค์แปดนะหาเลี้ยงชีพกับชีพนี้ เห็นไหมก็เชือดคอไก่เนาะ เห็นดูจะอยู่ชัดๆไหม เห็นไหม
เป็นครับชัดเจน
คนไหนไม่เห็น เขาเชือดไก่นะเขาไม่ต้มน้ำร้อนโลกนะตัดคอทิ้งแล้วฉีกเนื้อหนังทุก แล้วก็โยนขนทั้งหนังลงใส่ถังขยะ แล้วก็นั่งดูโอ้โห ดูเนาะดูไม่ได้เลยนะเขาก็สัตว์เหมือนกันนี่แหละ นี่อาชีพที่เบียดเบียนสัตว์ อาชีพที่เบียดเบียนสัตว์ท่านที่เบียดเบียนสัตว์อยู่นั่นจะบอกที่มีศีลมีธรรมได้ยังไงเนาะ ไอ้ส้มเขาบอกว่ารู้ไหม พวกศาสนาอะไร
ฮินดู
คนสั่งนะบาปคนฆ่าไม่บาปนะเขาว่านะ
คิดได้ไหม
ส้มเขาเล่าให้ฟังนะ
มันยังไม่ได้
เขาบอกว่าหลวงพ่อคนสั่งเขาบาปนะคนฆ่าเขาไม่บาป นะเขาบอกกันโอ้มันขัดแย้งกันนี่เนาะ นี่ไม่น่าจะฆ่าสัตว์อย่างไม่เกรงกลัวเนาะ นี่ เราก็นั่งฟังโอ้โห แล้วมันจะบอกว่ามีศีลมีธรรมได้ยังไงเนาะ นี่เราดูให้เป็นธรรมะโอ้นี่เรามนุษย์ ท่านบอกว่ามีเมตตาจะไปฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์อยู่ แล้วจะบอกว่ามีเมตตาได้ยังไงท่านยังเบียดเบียนสัตว์อยู่เบียดเบียนมนุษย์อยู่ สัตว์เขาก็มีชีวิตเหมือนกันกับพวกเรา เขาก็มีสังขารเขาก็มีวิญญาณถือครองพวกเราเนี่ยนะ ต่างที่ว่าสัตว์แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน นั่นสัตว์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยนะ <coughs> ถ้ายังเบียดเบียนเขาอยู่ นั่นแล้วเมื่อไหร่เราจะพ้นทุกข์ทีนั่นนะ นั่น นี่ฆ่าด้วยตัณหานั่นเนี่ยนะคือความอยากมีเงินมีทอง นะ เราไม่มีเมตตาแก่สัตว์เลยนะ เมียเชือดก่อนจะจัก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 โอ้ลูกบอล
เขายังยิ้มอยู่เลยผม
จับ โอ้ยเด็กมันได้ยิ้มเลย
ฉีกนะเลย
ยิ้มหน้าแล้วเลื่อนชื่นบานเลยนะ
เดี๋ยวสบายสบาย
ไม่อยากดู ต้องแผ่เมตตาให้
ทีนี้ ไอ้ส้มก็บอกว่าเขาไม่กินเครื่องในหลวงพ่อเครื่องในก็ไม่ทิ้งเลยนะเครื่องในหมดนะเอาแต่เนื้ออย่างเดียว ตรงนี้เป็นเปรตเป็นอสุรกาย ตรงนี้นะ ไปเกิดพบเมื่อไหร่มันจบสิ้น ไม่มีจบสิ้นเลยหลวงพ่อได้บอกเลยคนที่เชือดเป็ดเชือดไก่เชือดหมูเนี่ย มันจนกว่ามันจะครบชีวิตของสัตว์เนาะ มันจะตายกี่ภพกี่ชาติ เนาะ
จนกว่าจะครบชีวิตของสัตว์
จนกว่า จะครบชีวิตสัตว์นะ ทรมานมากเลย เหมือนนี่แหละไอ้ผู้เชือดเป็ดไก่เมืองไทยเราเหมือนกันนั่นแหละเชือดหมูนั่นแหละไม่ต่างกันนั่นหรอก
เจ้าของนะ
ไม่เฉพาะที่เมืองนี่นะ เมืองไทยน่ะเลี้ยงเป็ดกี่ล้านตัวแต่ละฟาร์มแต่ละวันนะ ส่งข้าวฟาดเชือดเชือดเชือดฆ่าฆ่าฆ่า ไม่อยากพากย์เลยหนังการ์ตูน ลองคิดดูเถอะ น่ากลัวไหม กรรม เนี่ยหลวงพ่อเห็นแล้วสงสารสัตว์ก็เป็นกรรมมึงแล้วเนาะ ก็มึงเคยฆ่ากันมาก่อน เราแค่สงสารนะ ที่นี่ไปไหนไม่ได้วิญญาณเนี่ยก็อยู่นั่นแหละ พอไปเกิดปั๊บก็เป็นเป็ดเป็นไก่เขาเชือดอีก จนกว่าจะครบ เนี่ยไอ้คนที่เขาไปฆ่าได้เราไปฆ่าเขามาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยกี่ละหมื่นเป็นหมื่นตัวนะ ลงเชือดเป็ดไม่เคยไก่เนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นหมื่นแล้วนะ
ใช่
เนี่ยชีพลงเชือดหมูอีกทีนึงเนาะ โอ้ยลองคิดดูสิ มันจำเป็นก็แหละมันเกิดมาใช้กรรมของมันเราคิดอีกที ให้เป็นธรรมะที่เราอย่าไปทำเท่านั้นแหละ นะมันเป็นกรรมของเขานั่นเอง
เราจะเห็นแค่ส่วนของกงจักร
นะ
ที่มัน เรื่องอยู่
นั่นแหละนั่นแหละ
แค่ส่วนเดียว
ที่ถ้าเราผู้มีเมตตาเขาเลยผู้มีละอายเกรงกลัวต่อบาปไม่กล้าทำกลัวจะกรรมกลัวบาปกรรมตกกับเราเอง พอเห็นแล้วอย่างนั้นหนีไม่พ้นแน่นอน ทำกรรมเป็นอย่างนี้มันไม่พ้นเนี่ยมันซื่อสัตย์ยิ่งกว่าอะไรอย่างนั้น มันซื่อสัตย์มากนะ บาปกรรม เพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำมัน รู้ว่าเป็นบาปเป็นกรรมอย่าทำรู้ไม่ดีอย่าไปทำมัน <coughs> นี่แหละ พุทธเจ้าจึงเนี่ย ประกอบหาเลี้ยงชีพชอบ อาชีพจะไม่เบียดเบียนสัตว์ นั่นแหละ ทำมาค้าขาย ถึงไม่มีชีวิตเนี่ย อย่างนี้ก็นั่นแหละขายเครื่องสุขภัณฑ์
สังฆภัณฑ์
สังฆภัณฑ์ นั่น ว่าดีแล้วเนี่ยเนาะ ไม่ได้เบียดเบียนสัตว์นั่น เนาะ ไม่ได้ทำร้ายสัตว์ด้วยนะอาชีพหาเลี้ยงชีพชอบ และประกอบอาชีพชอบด้วย การงานชอบด้วยนะ นะ ยังมีดำริชอบไหม สติ ตั้งมั่นชอบไหม และลึกชอบไหม <laughs> ยัง <laughs> นะ นี่แหละก็มรรคองค์แปดเลยนี่ ถ้าบุคคลเดินตามนี้เนี่ยนี่มรรคผลนิพพาน ถึงแน่นอนนะถ้าเรามรรคองค์แปดนะ อาชีพก็สุจริต หาเลี้ยงชีพอาชีพที่เบียดเบียนสัตว์เนี่ยนี่นะ นี่ นะเราขายเครื่องสักพันเนี่ยคนมาซื้อเราขายไม่ซื้อเราก็อยู่ที่ร้านเรานี่ เราไม่ได้ไปโกหกใครหลอกลวงใครเลยนะ คนก็อยากได้เขามาซื้อนั่น แค่นั้นนะประกอบอาชีพชอบนะ มันไม่ผิดศีลผิดธรรมนะนี่แหละ อาชีพที่ไปเบียดเบียนสัตว์ท่านยังเบียดเบียนสัตว์ยัง เลี้ยงไม่พอยังมาขายแล้วเลี้ยงแล้วยังไม่พอยังไปเชือดแล้วขายอีก เชือดแล้วเอาเนื้อไปขาย เอาเลือดเนื้อไปขายไปหาอะไรอยากได้แล้วเอาแอกเอามาเนี่ย อาชีพที่มันเบียดเบียนสัตว์ ก็ต้องบอกสัตว์ก็เหมือนมนุษย์เอง ไม่ต่างกันแต่ เป็นเลือดเนื้อคือสัตว์คนละอย่างกัน แต่เมื่อท่านเรียกว่าเป็นสัตว์ภพภูมิที่สูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน นี่ไง ภูมิที่สูงกว่าสัตว์เดรัจฉานมนุษย์นี่นะ แต่มีวิญญาณมาถือครองด้วยวิญญาณตรงนั้นมีบุญมากแล้วนะ วิญญาณที่มาถือครองสังขารทุกคนเนี่ยนะ เลิกวิญญาณมาถือครองเอา บุญนั่นพาวิญญาณมาถือครองร่างกายของมนุษย์ ทีนี้เมื่อมีบุญมาแล้วทำไมไม่ทำขนาดนั้น อย่าไปทำอาชีพที่ไม่สุจริตนะพระพุทธเจ้าบอก เมื่อทำอาชีพที่ไม่สุจริตไม่เบียดเบียนสัตว์นั้นไม่พบใดพบหนึ่งมันนิพพานแน่นอน นะเพราะเราไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะ มีฆ่าผู้อื่นมาเป็นอาหารตนเองแล้วไม่ขายเลือดเนื้อผู้อื่นมาหล่อเลี้ยงตัวเอง นี่ถึงได้เป็นคนเป็นมนุษย์ขึ้นมา มันพัฒนามาอย่างนี้แหละมนุษย์เรา ถ้าเราใจดวงมีเมตตา จิตดวงนี้มันมีความกรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ต่อเพื่อนสัตว์ด้วยกัน สัตว์มันก็กลัวตายแต่เรายังกลัวตายอยู่เนาะ ทำไมสัตว์ไม่กลัวล่ะ นะเราก็มันก็จะกลัวเหมือนเราเองนะ แต่เห็นก็ทำแล้วเราก็โอ้แต่เอา สงสารมึงปงอนิจจังมึงกรรมเวรมึงละอันแล้วก็นั่งเป็นนะเอาตามกรรมมึงแหละบอก ไอ้ขึ้นลอยอีกหลายตัวอยู่บนนั้นนะ ขังอยู่เลยนะ เราไม่รู้ช่วยไงก็เป็นกรรมของเราเนาะ เราช่วยไม่ได้หรอก นะ นี่เป็นกรรมของสัตว์แต่ละอย่างแต่ละตน แต่ที่นั่นดูแลเห็นธรรมะเราก็อย่าไปทำเท่านั้นแหละ